อื่นคืออย่างที่บอกครับ ทางช่องเราไม่ได้มีนโยบายกีดกั้นหรือว่าบล็อกอะไรถ้า พี่บอยเป็นคนให้โอกาสคนนะครับถ้าเขาดูแล้วแบบเป็นโอกาสที่ดีของนักแสดงคนนั้นๆแล้วก็ไปแล้วก็มีแต่ข้อดีได้พัฒนาตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยก็ให้โอกาสอยู่แล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเป็นละครก็จะแบบโอเคพอรู้เวมันว่าอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นรายการก็ยังต้องคุยกับโปรดิวเซอร์คุยกับทีมงานอยู่ทุกวันว่า มันถูกไหมมันใช่ไหมเนี่ยมันอะไรยังไงอย่างที่บอกครับถ้าการได้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยมันก็ดีเสมอ ครับยิ่งได้ทีมงานที่แข็งแกร่งแล้วก็อย่างคอนเทนต์อย่างเงี้ยแล้วออกอากาศทุกวันโอ้คนหาคอนเทนต์เหนื่อยมากนะครับแต่ก็หาได้แบบน่าสนใจหาได้แบบ คือดูแล้วว้าวทุกวันน่ะก็เก่งครับก็เราแวดล้อมด้วยทีมงานที่ดีแล้วก็สบายใจครับ มันก็เป็นเรื่อง ไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับในยุคนั้นก็วัยรุ่นก็มีอะไรก็เล่าอ่ะเป็นคนจริงใจ <laughs> มีอะไรก็เล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันก็คงไม่ได้เป็นอย่างที่ อาจจะเสริมเติมแต่งมันสนุกสนานมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่ออกแนวฮาๆมากกว่าไม่ได้จริงจังอะไรครับ มันคืออรรถรสครับ
ไม่กลัวกับภาพลักษณ์ของพี่ป้องคนเขามองเราแบบนั้นอยู่แล้วพอเราพูดออกมาแบบนั้นมันจะเป็นการตอกย้ำอะไรอย่างเงี้ย
มันแย่กันเลยเหรอ <laughs> มันก็ไม่ได้แย่เขาเล่าปกติชีวิตวัยรุ่นนะครับที่ก็อาจจะเคยมีกันบ้างอะไรตามภาษาอะไรอย่างเงี้ยถ้าบอกอุ้ยไม่เคยเลยครับชีวิตนี้อ่ะโดนด่าโกหกตอแหลอีกใช่ไหมฮะ ก็เล่าไปตามภาษาแต่ก็อาจจะดูสนุกรุนแรงเพราะเราใส่อารมณ์ใส่ฟีลลิ่งใส่ไข่ให้มันแบบสนุกสนานเพราะเราต้องการให้คนดูรายการสนุกครับคือจริงๆแต่ <laughs> ตอบยากมากให้ดูดี
ทุกวันนี้ก็คือ
ทุกวันนี้มันก็จริงๆด้วยวัยด้วยอะไรด้วยแล้วนะครับที่เล่าเนี่ยคือเป็นช่วงวัยรุ่นช่วงเด็กๆเด็กน้อยที่แบบอ่ะก็มีอยู่แล้วไปเที่ยวกับเพื่อน เก่งมาเลยเกเรเป็นปกติผมว่าทุกคนก็ต้องผ่านชีวิตช่วงนั้น ทุกคนต้องเคยผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เล่าให้แบบให้มันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้มีอะไรจริงจัง เหงื่อแตกเลย โอ้ทิป ก็ดีใจครับที่วันนี้ยังมีคนให้เกียรตินะครับ <laughs> ก็ดีครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกก็ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดยังไม่แต่งเขาก็จะยังได้รับเกียรตินี้อยู่ใช่ไหมฮะ <laughs> ครับก็ขอบคุณนะครับสนุกดีไม่มีอะไรอย่างที่บอกว่าเราทำอะไรเราก็เพื่อความสนุกเฮฮาครับให้มันแบบ อย่างรายการอย่างเงี้ยสนิทก็อยากให้คนดูแล้วก็สนุกก็เท่านั้นเองไม่มีอะไร